สวัสดีค่ะ พี่เมย์จากช่อง Mathineehandmade ค่ะ พี่แนะนำวิธีถักที่คาดผมสามเหลี่ยมชิ้นนี้นะคะ ต้นแบบนะคะ พี่ถักจากซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบนะคะ เป็นซัมเมอร์ซอฟ แล้วก็งานเราก็จะเริ่มจากจุดแหลมตรงนี้ขึ้นไปนะคะ มันจะเพิ่มดอกจากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสาม จากสามเป็นสี่ เพิ่มมาเรื่อยๆ ความสูงความกว้างตามชอบนะคะ ของพี่ถักเพิ่มขึ้นมาจนได้ทั้งหมดสิบสองดอก แล้วเราก็เก็บริมนะคะ ริมด้านบนตรงนี้เป็นโซ่สอง ริมด้านข้างตรงนี้เป็นโซ่สามนะคะ ด้านที่โชว์งาน เวลาเราดูงานเราดูด้วยนะคะ ด้านที่โชว์งานจะเป็นด้านเรียบแบบนี้ ด้านผิดจะเป็นด้านใน แต่ถ้าเรารีดนะคะ สองด้านจะเหมือนกัน แล้วเราก็เก็บงานตอนหลังโดยการถักสายนะคะ คลิปที่ทำเป็นคลิปตัดต่อนะคะ ดูให้เข้าใจดูให้ครบแล้วลงมือทำตามได้เลยนะคะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ดูอุปกรณ์แล้วลงมือถักได้เลยค่ะแนะนำอุปกรณ์นะคะ พี่ใช้ไหม ตัวนี้เป็นไหมซัมเมอร์ซอฟนะคะ เบอร์ยี่สิบ ถักเส้นเดียวนะคะ สีตามชอบนะคะ เข็มโครเชต์ใช้เข็มโครเชต์ขนาดหัว สองจุดศูนย์ มิลลิเมตร นะคะ ถ้าเทียบกับเข็มเงินสองหัวก็จะเท่ากับเข็มเงินสองหัวเบอร์ สองทับศูนย์ค่ะ เข็มสอดนะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ อุปกรณ์มีเท่านี้นะคะ เรามาเริ่มลงมือถักกันเลยค่ะเราจะเริ่มต้นตรงนี้นะคะ โดยการถักโซ่สิบ เจ็ด แปด เก้า สิบ โซ่สิบ แล้วก็แทงลงไปตรงโซ่ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงผ่านค่ะ พอดึงผ่านเสร็จแล้วเราจะขึ้นด้วยโซ่เจ็ด เพื่อถักช่วงลายช่วงที่หนึ่งนะคะลายที่เราจะใช้ถักนะคะ เราจะพันหัวเข็มสามครั้งแบบนี้นะ ลงมาในช่องนะคะ ปลดทีละสองค่ะ ทั้งหมดสี่นะคะ ขั้นด้วยโซ่สอง พันหัวเข็มสามครั้งนะคะ ปลดทีละสอง นี่นะ เราจะถักทั้งหมดหกกีบนะคะเวลานับนะคะ โซ่เจ็ดไม่นับ หนึ่ง สอง สาม ขั้นด้วยโซ่สองค่ะ ลงไปที่ช่อง ปลดทีละสอง ขั้นด้วยโซ่สอง พันหัวเข็มสามครั้ง เวลาพันหัวเข็มใช้สะบัดข้อมือนะคะ ห้าแล้วนะคะ อันที่หก ดอกที่หนึ่งหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะปิดงานดอกที่หนึ่ง ขึ้นแถวถัดไปโดยการถักโซ่เจ็ด โซ่เจ็ดพลิกกลับนะคะ พันหัวเข็มค่ะ พันหัวเข็มเสร็จแล้วถัก double crochet ลงไปช่องแรกนี้นะคะ คั่นด้วยโซ่สาม แล้วลงช่องนี้ ข้ามหนึ่งช่องนะคะ มาลงช่องนี้ค่ะ ต่อด้วยโซ่สาม พันหัวเข็มนะคะ ลงช่องนี้ค่ะ มันจะข้ามมาหนึ่งช่องนะคะ double crochet double crochet คือ F คือพอหนึ่งคอซิงเกิลคือ X คือคอทอนะคะ โซ่สาม พันหัวเข็มสามครั้งลงที่ช่องริมสุด เพื่อเป็นฐานของ ดอกช่วงลายช่วงที่สอง ดอกที่หนึ่ง ช่วงลายที่หนึ่งจะจบแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงลายที่สองมันจะขึ้นตรงมุม อืม ตรงนี้ ตรงนี้เป็นโซ่เจ็ดแล้วบวกอีกสามนะคะ มันต้องเป็นโซ่สิบ นี่นะคะ เป็นโซ่เจ็ดแล้วก็บวกอีกสามเป็นโซ่สิบนะคะ แล้วค่อยพันหัวเข็ม ถัก double crochet นี่นะ เป็นฐานของชั้นที่สองนะคะ โซ่สาม single crochet ค่ะ single crochet คือ X คือคอทอ โซ่สาม double crochet double crochet คือ F คือพอหนึ่งคอ ต่อด้วยโซ่สาม แล้วพันหัวเข็มสามครั้ง ลงไปช่องริม ปลดค่ะ ปลดหนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นโซ่เจ็ด ขึ้นโซ่เจ็ดเพื่อจะถัก ฐานลาย แถวที่สอง แถวที่สองดอกมันจะขึ้นริมนี้นะคะ หลังจากเราขึ้นโซ่เจ็ดเสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับ พลิกกลับเสร็จแล้วกลีบจะขึ้นตรงนี้ค่ะ วิธีเพิ่ม จะเพิ่มเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่แถว แถวช่วงลายช่วงที่สองเป็นต้นไปนะคะ คั่นตรงนี้ด้วยโซ่สอง ดอกมันจะเพิ่มจากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสาม สามเป็นสี่ เพิ่มไปเรื่อยๆ สี่แล้วนะคะ อันนี้เป็นหลักที่ห้า จบด้วยหลักที่หก ขั้นด้วยโซ่สอง ลงตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นซิงเกิล ถัก single crochet โซ่สอง พันหัวเข็มสามครั้ง ถักหกหลักค่ะ ห้าแล้วนะคะ หลักที่หก แล้วเราก็ขึ้นโซ่เจ็ด เวลาจะเริ่มแถวใหม่จะขึ้นด้วยโซ่เจ็ดนะคะ เราจะปิดงานช่วงลายที่สอง พลิกกลับมานะคะ โซ่เจ็ดเสร็จแล้วต่อตรงนี้ด้วยโซ่สาม โซ่สามกลายเป็นโซ่สิบนะคะ ตรงที่เราเริ่ม ตรงนี้ถัก double crochet โซ่สาม ข้ามหนึ่งช่อง ลงตรงนี้นะคะ ลงตรงช่องกลาง ถัก single crochet ต่อด้วยโซ่สาม double crochet ลงช่องนี้ค่ะ ข้ามตรงนี้หนึ่งช่อง ต่อด้วยโซ่สาม double crochet ตรงนี้จะเป็นฐานสำหรับช่วงลายที่สามนะคะ โซ่สาม single crochet โซ่สาม ข้ามหนึ่ง double crochet ปิดงานซ้ายมือโดยการถักโซ่สาม พันหัวเข็มสามครั้ง ซ้ายขวาจะเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ด้านซ้ายนะคะ มันปิดงานโดยการโซ่สามแล้วพันหัวเข็มสามครั้ง จะมีค่าเท่ากับฝั่งนี้ที่ขึ้นมาเป็นโซ่สิบ แถวต่อไปช่วงลายที่สามมันจะขึ้นดอกทั้งหมดสามกีบนะคะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ช่วงลายที่สองค่ะ ต่อไปเป็นช่วงลายที่สามนะคะ ขึ้นโซ่เจ็ดบวกสาม เป็นโซ่สิบ พลิกงานกลับ อืม ตรงที่ ตรงที่ขึ้นเป็นกีบนะคะ ตรงที่ขึ้นเป็นกีบขึ้นโซ่เจ็ด ตอนปิดงานขึ้นโซ่สิบ อันนี้ขึ้นโซ่เจ็ดนะคะ โซ่เจ็ดเสร็จแล้วพันหัวเข็มสามครั้ง ถักจีบค่ะ โซ่สอง คั่นด้วยโซ่สองนะคะ สองสี่หก โซ่สอง แล้วลงตรงนี้นะคะ ลงตรงที่เป็นซิงเกิล ต่อด้วยโซ่สอง พันหัวเข็มสามครั้ง ถักจีบ หกหลัก คั่นด้วยโซ่สอง พันหัวเข็มสามครั้งค่ะ คลิปเป็นคลิปตัดต่อนะคะ ไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อนนะคะ ตรงกลีบดอกจะถักเหมือนกันหมดนะคะ พันหัวเข็มสามครั้ง คั่นด้วยโซ่สอง ทั้งหมดหก ตรงนี้เป็นโซ่สอง single crochet ค่ะ โซ่สอง กลีบดอกสุดท้ายลงซ้ายมือนะคะ คั่นด้วยโซ่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมดหกนะคะ ต่อไปปิดงาน ปิดงานช่วงดอกแถวที่สาม เวลาปิดงานจะเป็นโซ่สิบนะคะ เพื่อเป็นฐานของแถวถัดไป โซ่สิบ double crochet ลงช่องนี้ค่ะ แล้วคั่นด้วยโซ่สาม ข้ามมาหนึ่งช่อง ลงช่องถัดไป เป็น single crochet โซ่สาม พันหัวเข็มค่ะ ข้ามหนึ่งช่อง double crochet หน้าตาแบบนี้นะ คั่นด้วยโซ่สาม พันหัวเข็มค่ะ ข้ามมาช่องนี้ โซ่สาม ข้ามหนึ่งช่อง single crochet โซ่สาม พันหัวเข็ม ข้ามหนึ่งช่องถัก double crochet โซ่สาม พันหัวเข็มค่ะ มาช่องนี้ double crochet โซ่สาม ข้ามหนึ่งช่อง single crochet หนึ่งช่อง ข้ามมาช่องนี้ double crochet ปิดงานตรงนี้ด้วยโซ่สาม พันหัวเข็ม สามครั้ง ลงไปที่ช่อง แถวต่อไปดอกจะมีอยู่สี่กีบ ลายมันก็จะเพิ่มเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาลายจะเป็นแบบนี้นะคะ เพิ่มจากหนึ่งเป็นสองเป็นสาม แถวต่อไปก็จะเป็นสี่เป็นห้า เพิ่มไปเรื่อยๆ เราจะถักจนได้ความกว้างด้านนี้นะคะ ด้านบนตามต้องการนะคะ หลังจากที่เราถักมาเรื่อยๆนะคะ เพิ่มจำนวนดอกขึ้นมา จนได้ความกว้างตามที่ต้องการนะคะ ของพี่ด้านบนสุดตรงนี้นะคะ พี่ถักทั้งหมดสิบสองดอก หลังจากที่เราปิดงานแล้วนะคะ เราจะถักลายริม เราพลิกกลับนะคะ แล้วก็ด้านมันจะมีอยู่สองด้าน อันนี้เป็นด้านผิด เป็นด้านถูก ด้านถูกลาย ลายจะสวยกว่าด้านผิดนะคะ ด้านผิดลายมันจะนูนแบบนี้นะ เราก็พลิกงานกลับมา แล้วก็เก็บริม เก็บริมตรงนี้โดยการพันหัวเข็มสองครั้งนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ขึ้นตรงนี้ด้วยโซ่สี่ พันหัวเข็มสองครั้งแล้วทำปุ่ม ตรงมุมจะมีอยู่ห้าหลัก ขั้นด้วยโซ่สองนะคะ แล้วก็ถักลงมาแต่ละช่อง วิธีถักถักแบบนี้นะ เดี๋ยวพี่ถักมุมให้ดูด้วย ถักลงมาทุกช่องนะคะ เป็นการเก็บริมเพื่อให้งานเราสวย แล้วเดี๋ยวสายคาดเราทำทีหลังค่ะ โซ่สองนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ลงมาตรงกลางช่องเนี่ยค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ ตรงนี้ โซ่สามทำปุ่มค่ะ เวลาทำปุ่มก็คือแทงลงไปตรงข้างบน บนของ double crochet นะคะ แล้วถักซิงเกิล นี้ คั่นด้วยโซ่สอง พันหัวเข็มสองครั้ง ลงมาตรงช่องโซ่ นี้นะคะ แล้วก็โซ่สาม โซ่สามแทงลงไปตรงบน นี่นะคะ ถักซิงเกิลค่ะ คั่นด้วยโซ่สอง พันหัวเข็มสองครั้ง ลงไปตรงช่อง โซ่สาม แทงลงไป ซิงเกิลนะคะ คั่นด้วยโซ่สอง ตรงมุมค่ะ ตรงมุม ครั้งที่หนึ่งยังไม่ทำปุ่มนะคะ ทำปุ่มครั้งที่สอง นะพันหัวเข็มสองครั้ง ทำปุ่ม แทงลงตรงนี้ single crochet สามหลักค่ะ ทำปุ่มด้วย โซ่สามนะคะ ทำปุ่ม แทงลงไปตรงนี้ single crochet แล้วก็ปิด มันจะมีอยู่ห้าหลัก แบบนี้นะคะ เพื่อให้เป็นมุมเลี้ยวโค้ง อ่ะ หลังจากนั้นตรงนี้ โซ่สอง ด้านนี้มันจะห่างกว่าด้านบน ด้านบนเราโซ่สอง ด้านข้างเราเป็นโซ่สามนะคะ แล้วพันหัวเข็มสองครั้งเหมือนกัน เพื่อไม่ให้งานล้างนะคะ โซ่สามแล้วก็ซิงเกิล คั่นด้วยโซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง ช่องถัดไป เฉพาะด้านบนนะคะ จะเป็นโซ่สอง ด้านข้างจะเป็นโซ่สามโซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง ลงช่องโซ่ เก็บริมไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จนงานวนกลับมาจนถึงตรงนี้ ตรงที่เป็นมุมแหลม เราก็จะถักเหมือนกันกับตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราถักวนมาจนครบถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เราจะปิดงานตรงนี้นะคะ โดยการถักโซ่สาม แล้วก็แทงลงไปตรงโซ่สี่ตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วตัดไหมค่ะ ดึงไหมออกมา ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเก็บนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะต่อไหม ต่อไหมเข้าไป สองข้างถักเหมือนกันนะคะ สองข้าง ข้างนี้กับข้างนี้ถักเหมือนกัน พี่สาธิตข้างนี้นะคะ ต่อไหมเข้าไปตรงปุ่มที่สองตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ แทงเข้าไปตรงนี้ เอาไหมออกมา นี่นะคะ เราแทงตรงนี้อีกรอบนึง แทงลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ถักซิงเกิล แล้วเราหมุนกลับ พอหมุนกลับเสร็จแล้ว แทงตรงนี้ มันจะขึ้นมาสองห่วง เอาไหมออกมาแบบนี้ แล้วหมุนกลับ แทงมุมด้านล่าง เราจะถักเส้นคาดนะคะ ดึงแบบนี้นะคะ หมุนกลับค่ะ งานมันจะถักพลิกกลับไปมานะคะ พอเราพลิกกลับมา มันจะมาอยู่ฝั่งนี้ นะคะ แทงแบบนี้นะ พอแทงเสร็จแล้วดึงไหมออกมา แล้วก็รวบ แล้วพลิกกลับ พลิกกลับมาฝั่งนี้ นี่นะคะ ดึง แล้วก็รวบ พลิกกลับค่ะ แทงลงไปตรงนี้ นี่นะคะ ถักแบบนี้จนได้ความยาวตามต้องการนะคะ ประมาณ สิบห้าเซนถึงยี่สิบเซนนะคะ เป็นที่มัดตรงท้ายทอยด้านหลัง แล้วก็ถักแบบนี้อีกด้านหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ แทงตรง นะคะ พลิกกลับ ตรงมุมเนี่ยค่ะ มันจะมี มันจะมีห่วงอยู่ เห็นนะ พลิกกลับนะคะ เดี๋ยวพี่เอา เอาอันนี้แทงให้เห็นให้ชัด เนี่ยค่ะ เนี่ย มันจะมีห่วงอยู่ น่าจะเห็นนะคะ เราก็แทงตรงนี้ ขึ้นมามีสอง แล้วก็รวบ เราก็จะได้เป็นเส้นออกมาแบบนี้ค่ะ ถัก พี่จะถักยาวประมาณสิบห้าเซนนะคะ สองข้าง สายคาดถักความยาวตามต้องการนะคะ ตรงนี้ที่ใช้มัดด้านหลัง ของพี่ พี่ถักยี่สิบเซนนะคะ พอเราได้ พอได้ความยาวตามเราต้องการแล้วนะ ตรงนี้ให้เราล็อกไหม นี่นะคะ ล็อกไหมแบบนี้ เราก็ตัด ย้ายปลายไหมค่ะ เข้าไปอยู่ในเข็ม เข็มพี่ใช้เข็มปักคอสติสนะคะ มันเล็กแล้วก็จะเก็บงานได้ง่ายกว่า แล้วเราก็สอด สอดไปตามลายค่ะ ดึงมา ดึงลงมาให้ ให้เป็นมุมเท่ากัน ตรงนี้ก็ใส่เข้าไปตรงกลางลาย ซ่อนไหมนะคะ ซ่อนยาวๆนิดนึง เพราะว่าไหมมันค่อนข้างลื่น ซ่อนก็ดันไปข้างหน้า แล้วย้อนนิดนึง ย้อนเพื่อล็อกไหม สอดไปตามลายค่ะ ดึงย้อนนิดนึง ตรงนี้เราก็ตัดได้ นี่ค่ะ มันก็ซ่อนปลายไหม ตรงนี้ที่เรา ที่เราต่อไหมเข้าไปตอนที่เราเริ่มเย็บ เริ่มถักนะคะ ก็เก็บวิธีเดียวกัน เก็บซ่อนปลายไหมเหมือนกันค่ะ แทงไปข้างหน้าแล้วดันยาวนิดนึงแล้วก็แทงย้อน อันนี้แทงย้อน แล้วก็ตัดให้ชิด เก็บเศษไหมให้หมดนะคะ เราก็จะได้ที่คาดผมสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ถ้าใครจะถักต่อเป็นผ้าคลุมไหล่ก็สามารถต่อเพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆนะคะ รีดหรือไม่รีดก็ได้นะคะ ถ้าเรารีดก็รีดนาบนะคะ รีดด้านผิดด้านในด้านนี้ ด้านนี้เป็นด้านโชว์งาน อันนี้ของพี่ไม่ได้รีดนะคะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ